เดี๋ยวก่อน เราตกลง แต่ถ้าเธอโกหกพวกเราอีกครั้ง ฉันจะไม่ออมมือให้เธออีกแล้วนะ ซูโม่เธอ ได้ เราตกลง นึกไม่ถึงว่าเวลาแบบนี้ เธอจะให้ความร่วมมือกับฉันขนาดนี้นะ เสี่ยเทียน เห็นแก่เธอที่เข้าอกเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขนาดนี้ รอให้ฉันกับกู้เสี่ยวไปแต่งงานกันแล้ว เธอจะเป็นกิ๊กกับกู้เสี่ยวไป ฉันก็ยินดี อย่าเลวไหล แม่ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่ อย่าใจร้อนนักสิ ตอนนี้ก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยมากๆ รอให้นายประกาศยกเลิกงานมั่นเมื่อไหร่ ฉันก็จะบอกนายเอง ผู้หญิงเฮงซวย ถ้าเกิดว่าสิ่งที่สวีเฮอร์น่าพูดเป็นความจริง ทำไมหล่อนถึงรู้ที่อยู่ของแม่กู้เสี่ยวไป แล้วกู้เทียนส่งรู้หรือเปล่านะ ฉันใช่คนคอยตามติดสวีเฮอร์น่าไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะปกป้องเธอเอง ฉันเชื่อนาย คือ แม่ของกู้เสี่ยวไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมากๆ จะเป็นที่ไหนกันนะ บ้านของสวีเฮอร์น่าเหรอ ไม่สิ หล่อนถูกไล่ออกจากบ้านแล้ว อีกอย่างตอนนี้สกุลสวีถูกกดดันจากทุกทิศ น่าจะไม่มีกำลังมากพอที่จะซ่อนคนไว้ แล้วถ้างั้นจะเป็นที่ไหนกันล่ะ เสียงโมโม่หมิงฝานโทรหาเธอไม่ติดนะ เลยโทรมาหาฉันบอกว่าลูกน้องของเขาสะกดรอยตามรถคันที่เห็นในสนามบินไป และมันก็เป็นรถของสวีเฮอร์น่าจริงๆ หมิงฝานบอกว่าสวีเฮอร์น่านั่งรถคันนี้ไปที่ชนบทบ่อยๆ ชนบททางไหนเหรอ รู้สึกว่าจะเป็นทางตะวันออกเฉียงใต้ละมั้ง ไกลขัวอยู่เหมือนกัน และไม่ค่อยมีใครไปด้วย ตะวันออกเฉียงใต้ทางนั้นมัน เอ๊ะ ถาวจือ ฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้มีซีรีส์เกี่ยวกับโรงพยาบาลติดต่อมาหาเธอใช่ไหม เธอปฏิเสธไปหรือยังล่ะ ยังหรอกนะ ไม่ว่าค่าตอบแทนที่พวกเขาให้จะไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ แต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างดีมากเลยล่ะ ตอบตกลงพวกเขานะ คือ บอส คุณแน่ใจว่าจะตามต่อไปหรือครับ ตามไป เยลู่เจียปฏิเสธคำชวนเดทของฉันได้ยังไง น่าโมโหนะ ฉันไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นเลยหรือไงยะ แต่ว่าบอสทางนี้มัน อะไร โรงพยาบาลหมายเลข13นะครับ บอส เราจะเข้าไปจริงๆเหรอ คนที่ถูกขังอยู่ข้างในล้วนไม่ใช่คนธรรมดานะครับ ถ้ากลัวแกก็อยู่ข้างนอก จะได้ไม่เป็นตัวถ่วงฉันตอนเข้าไป สวีเฮอน่ามาทำอะไรที่นี่นะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ พี่สาวน่ารักจังเลยครับ ผมมาเยี่ยมเพื่อนครับ ก็อยู่ห้องหมายเลข10ครับ เอ๊ะ เชิญทางนี้ค่ะ <laughs> ผู้ป่วยห้องหมายเลข10กำลังรับการรักษากับจิตแพทย์ คุณรอที่นี่สักครู่นะคะ ขอบคุณครับ เซียวโมโม ฮัลโหล เซียวโมโม อยู่ดีๆก็โทรมาหาฉันได้ยังไงเนี่ย นายอยู่ไหน ฉันอยากให้นายมาเป็นช่างแต่งหน้าซีรีส์เรื่องใหม่นะ จังหวะไม่ดีเลยนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลหมายเลข13 ตามสวีเฮอร์น่ามานะ ฉันโกหกเคาน์เตอร์ว่ามาเยี่ยมเพื่อนห้องหมายเลข10 แล้วก็เข้ามาได้อย่างราบรื่นเลย เป็นไง ฉันฉลาดใช่ไหม หมายเลข10 เอ๊ะ หมิงฝาน รีบไปจากที่นั่นเดี๋ยวนี้เลยนะ นายถูก แปลกจัง ทำไมสัญญาณถูกตัดนะ ฟู เอ๊ะ ฟุบ เกิดอะไรขึ้นเหรอ หมิงฝานอาจตกอยู่ในอันตรายแล้ว เพราะโรงพยาบาลหมายเลข13ไม่มีห้องผู้ป่วยที่เป็นเลขคู่ ฉันจะส่งคนไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งแหวกหญ้าให้วูตื่นนะ ในเมื่อสวีเออร์น่ากล้าที่จะล่อหมิงฝานไปขังอย่างเปิดเผยขนาดนี้ ก็หมายความว่าโรงพยาบาลหมายเลข13คือถิ่นของยีนั่น พวกเราต้องวางแผนก่อนนะ แกอยู่ที่นี่ก็หมายความว่าพวกมันสืบสาวมาถึงที่นี่แล้ว ซูโม่ ฉันรออยู่นะ หลังจากที่สวีเฮอร์น่าถูกไล่ออกจากบ้าน ก็ไปที่โรงพยาบาลหมายเลข13หลายครั้ง ก่อนหน้านี้เยนั่นเอาแม่นายมาข่มขู่เรา ฉันคิดว่าแม่นายอาจจะถูกขังอยู่ที่นั่นก็ได้นะ ดูท่าจะต้องหาทางเข้าไปตรวจสอบในนั้นหน่อยแล้ว เอ๊ะ ฉันไม่อยากให้เธอเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตรายเพราะเรื่องเนี้ย เธอปกป้องตัวเองให้ดีก็พอ ที่เหลือฉันจัดการเอง กู้เสี่ยวไป นายเชื่อฉันอย่างที่ฉันเชื่อนายสิ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะปกป้องตัวเองให้ดี เพราะว่าฉันมีนายอยู่ข้างหลังเสมอไง ฉันจะไม่ให้เธอต้องเจ็บตัว <laughs> ฉันประมาทไปหน่อย นึกไม่ถึงว่าที่นี่จะเป็นถิ่นของเธอ ฉันรู้ว่าพวกแกสะกดรอยตามฉัน ฉันแค่จงใจเปิดเผยหน่อย เดี๋ยวก็ติดกับซะแล้ว ฉันรู้ความสัมพันธ์ของแกกับคู่เสี่ยวไป แกอยู่ที่นี่ เขาต้องมาช่วยแกแน่นอน สวีเฮอน่า เธอประเมินคู่เสี่ยวไปต่ำเกินไปแล้ว หมอนั่นน่ะโหดร้ายกว่าที่เธอคิด เพื่อปกป้องซูโม่เขาไม่มาที่นี่หรอก ฉันจะหาทางให้เขามาเอง ครั้งเนี้ยฉันจะต้องลากพวกมันไปลงนรกด้วยกัน เซียวโมโมเธอจะมาศึกษางานที่โรงพยาบาลนี้จริงเหรอ ทั้งที่ในเมืองก็มีโรงพยาบาลทั้งหลายแห่งเนี่ย ทำไมต้องเลือกโรงพยาบาลจิตเวชด้วย ถ้าเธอไม่เลือกเอง ฉันก็ไม่รู้จักที่นี่ด้วยซ้ำ ฟุบ คนบ้านนอกย่อมมีวิธีการของพวกเขา ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติ เธอติดต่อกู้เสี่ยวไปทันทีนะ โอเค สวีเฮอร์น่าฉันขอดูหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าเธอจะทำอะไรกันแน่นะ ยินดีต้อนรับคุณซูมาศึกษางานที่โรงพยาบาลของเราค่ะ หวังว่าจะไม่เป็นการรบกวนนะคะ ไม่เลยค่ะ พวกเราดีใจมากเลยด้วยซ้ำ เชิญด้านนี้ค่ะ ดิฉันจะพาคุณไปที่ห้องรับแขก และแนะนำโรงพยาบาลของเราให้คุณฟังคร่าวๆ ค่ะ คลิก ฟุบ ฟุบ วิธีการต้อนรับแขกของผอ.พิเศษจังเลยนะคะ ต้องขอโทษคุณซูด้วยเนื่องจากได้รับการไหว้วานมา วันนี้คงปล่อยคุณออกจากโรงพยาบาลไม่ได้แล้ว ฉันรู้ค่ะว่าผอ.อยากจะทำอะไร วันนี้ฉันมาที่นี่ก็ไม่ได้คิดจะออกไปทันทีทันใดอยู่แล้ว ว่าไงนะ แม้ฉันจะไม่รู้ว่าสวีเออร์น่าเอาอะไรข่มขู่คุณ แต่คุณสบายใจได้ ฉันจะให้ความร่วมมือกับคุณนะคะ แต่คุณต้องตอบคำถามของฉันหนึ่งข้อ คำถามอะไร ชินมิงฝานถูกขังอยู่ที่ไหนล่ะคะ <laughs> วันนี้เธอคิดจะทำอะไรฉันอีกแล้ว ปล่อยเขา เธอจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย ให้เขาไปจากที่นี่ สวีเฮอน่าเธอคิดจะทำอะไรกันแน่ แม้ว่าคนที่จะมาไม่ใช่คนที่ฉันต้องการ แต่ก็เพียงพอแล้วล่ะ ฟุบ ที่นี่ หมิงฝาน คุณอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ฉันเห็นกลุ่มผู้ชายชุดดำลากตัวคนคนหนึ่งออกมา นึกว่าเป็นผู้ป่วยซะอีก ทำไมคุณถึงบาดเจ็บหนักขนาดนี้ล่ะเนี่ย ถามมาได้ ก็เพราะเยสวีเฮิร์น่าน่ะสิ จริงสิ แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เซลโมโมเพิ่งรับงานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโรงพยาบาลเรื่องนึงนะคะ ก็เลยมาศึกษาดูงานที่นี่ เธอบอกว่าซูโม่มาที่นี่งั้นเหรอ ใช่ค่ะ มีหน้าสวีเฮอร์น่าถึงปล่อยตัวฉันออกมา ติดต่อกู้เสี่ยวไปไปเดี๋ยวนี้เลยนะ สวีเฮอร์น่าคงคิดจะลงมือกับซูโม่เยนั่นตกอยู่ในอันตราย ฟุบ เพี้ย ซูโม่ในที่สุดแกก็ตกมาอยู่ในมือของฉันแล้ว <laughs> เธอไม่มีทางชนะหรอกนะสวีเฮอนะ ไม่ว่าจะอดีตหรือตอนนี้ คนที่กู้เสี่ยวไปรักก็คือฉัน ไม่ว่าเธอจะพยายามยังไงก็เสียแรงเปล่า เพราะเขาไม่มีทางรักเธอ เอ๊ะ ปุบ <coughs> หนึ่งแพทย์สยาทำไมต้องมีแกบนโลกนี้ด้วย ถ้าไม่มีแก กู้เสี่ยวไปก็คือของฉัน ถ้าไม่ใช่แก ฉันก็ไม่ต้องถูกไล่ออกจากสกุลสวี ฉันจะทำให้แกหายไป <coughs> คนที่เธอแค้นคือฉัน และทำไมล่ะ เธอต้องกักขังแม่ของกู้เสี่ยวไปด้วย เอ๊ะ ฟุบ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง กล้องเหรอ เธอคิดจะหลอกถามฉันสินะ น่าเสียดายนะ ฟุบ คำพูดพวกนี้นอกจากเธอจะไม่มีใครได้ยินอีก เธอคิดว่าฉันเป็นคนขังแม่ของคู่เสี่ยวไปเหรอ เธอผิดแล้วล่ะ <laughs> เอ๊ะ ฟุบ อย่าให้หล่อนตายก็พอ ทราบแล้วค่ะ เอ๊ะ ฟุบ <laughs> ติ้ง กู้เสี่ยวไป อย่าฟังนะ อย่ารู้เรื่องนี้เลย บอส กู้เทียนส่งเป็นคนกักขังอดีตภรรยาของตัวเอง โดยประกาศต่อภายนอกว่าเธอตายแล้ว จากนั้นก็เอาเธอมาขังไว้ที่นี่ ฟุบ ขับต่อเลย